เจริญพรญาติโยมสุขุสุขคนเด้อ เจริญพรญาติโยมครับ วันนี้หลวงพี่ขออนุญาตไลฟ์สดเด้อครับ โยม นะครับมื้อนี้ก็หลวงพี่เดี๋ยวให้ฝากกดแชร์นะครับผมกดแชร์เท่ากับเป็นบุญเด้อเป็นสะพานบุญเด้อครับโยมครับ พอดีทางวัดบ้านเกิดของหลวงพี่นี่สิ ได้ทำการ เป็นเจ้าภาพเนื่องจากทางวัดบ้านเกิดหลวงพี่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์อำเภอนะครับผม เป็นสถานที่จัดงาน สัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนา หนึ่งในงานเทศกาลนะครับญาติโยมครับวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2568 ในวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคมนะครับผมไผแช่คอยเป็นสะพานบุญเด้อ ในกรณีนี้นะครับในกรณีจะได้มีการทอดผ้าป่าเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการศึกษาของศูนย์การเรียนรู้นักธรรมประจำปีอำเภอหนองฮี แล้วดังนั้นนะครับผมทางวัดเด่นราชหรือวัดบ้านเกิดของหลวงพี่เอง จึงได้ขอมาบอกยังท่าน ผู้ใจบุญนะครับผมที่จะร่วมบุญกับหลวงพี่นะครับและกับทางวัดดงเด่นราชนะครับ ก็ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายค่าภัตตาหารเพลพระสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ150รูปนะครับ ประมาณ150รูปครับโยมครับ เดี๋ยวหลวงพี่ขอบอกรายละเอียดเข้าได้ครับเดี๋ยวกะสิ ได้ปักหมุดให้เพื่อจะมีญาติโยมได้ทำบุญครับผมผู้ใดแช่คอยเป็นสะพานบุญเด้อครับตอนนี้ พากัน ผมเพี้ยนอยู่แต่ว่าขออนุญาตเพิ่นนะครับ มาไลฟ์สดบอกบุญนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดนะครับเป็นสถานที่นะครับผม ผู้ใดอยาก ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายผ้าภัตตาหารเพล พระสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ150รูปนะครับผมที่จะมาร่วมกันทำสังฆกรรมร่วมฟัง พระปาติโมกข์ นะครับพระปาติโมกข์นะครับ การเจริญธรรมนั่นแหละครับ ไปนะครับผม นี่มาบอกบุญโยมแม่โยมแม่นะครับโยมแม่ FC นะครับผมอยากเป็นสะพานบุญให้โยมแม่ FC นะครับ ผม คอมเมนต์ถือบ่เนาะคอมเมนต์ขึ้นบ่เนาะ พอดีคอมเมนต์บ่ขึ้นเด้อโยมแม่ครับ ลองคอมเมนต์มาให้หลวงพี่แหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลวงพี่แหน่เด้อ บ่ได้กดแชร์แต่ก็เป็นสะพานบุญ เอาในโอกาสต่อจากนี้เด้อ ก็ล่ะ หลวงพี่ขออนุญาตนะครับ ยังเลย คือบ่ขึ้นคอมเมนต์หลวงพี่สึกวันไหน สึกมื้อนี้แหละครับแต่ว่าสิมาบอกบุญก่อนนะครับผม นี่ครับแล้วหลวงพี่ ปักหมุดให้ <coughs> ใช่ละ หลวงพี่ปักหมุดละเด้อ นะครับผมสำหรับผู้ใดที่อยากร่วมทำบุญคันผู้ละจักบาทก็ได้ครับแล้วแต่ศรัทธาเด้อครับผมว่าแต่มีหน่อยมีหลายก็ เฮ็ดตามกำลังเฮาเด้อโยมแม่หลวงพี่มาบอกบุญนะครับถือว่าเป็นสะพานบุญนะครับผมเพราะว่าทางวัดบ้านเกิดของหลวงพี่นี่ได้ เป็นเจ้าภาพนะครับผมเป็นเจ้าภาพในการ <coughs> ในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาประจำปี2568นะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งวัดของบ้านเกิดหลวงพี่ เมื่อกี้เก้าก็นี่ครับเก้าแห้งนะครับ เก้า นี่แถวจะเอาวัดเพิ่นก็อยู่ทึ่งหันแหละเดี๋ยว นะครับคันผู้ใดร่วมทำบุญแล้วนะครับผมสามารถ สลิปไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเด้อ ครับ นี่เป็นวัดครับหลวงพี่สึกวันไหน สึกมื้อนี้ครับโยมครับ ความจริงหลวงพี่อยากบอกไปเลยอยู่ ครับอันนี้ก็สิเป็นศาลาไม้ ลั่งสร้างขึ้นโอ้จีวรหลวงพี่ขี้แล้ว อันนี้ก็เพิ่นก็บริจาคมาครับผม ทางเพิ่นก็บริจาคมาเฮ็ดศาลาไม้ เป็นการต่อเติมนะ เจ้าวาดเพิ่นก็อยู่ทางพูน ครับ ไลฟ์สด นี่ก็จะเป็นการต่อเติมนะครับวันนี้ขึ้นโค้งขึ้นอย่างเรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านที่ใจบุญนะครับผมก็สามารถโอนอยู่ในเลขบัญชีนั้นเลยเด้อครับโอนหน่อยโอนหลายก็ทำบุญหน่อยทำบุญหลายก็ตามศรัทธาเฮานะครับผม จะเอาไว้เพิ่นครับ นายอำเภอนะครับ ใครที่บ่ได้ร่วมบุญกับบ่เป็นหยังนะครับผมก็ คอยกดไลค์กดแชร์ให้หลวงพี่เด้อ นี่หลวงพี่ว่าเป็นสะพานบุญครับ มาบอกบุญ ให้โยมแม่ๆเสียงดังนี่ มันคอมเมนต์บ่ขึ้นหรือบ่มีคนคอมเมนต์ตัวเนี่ย หลวงพี่กระท่าสีเบิดมือวันนี้ หาหม่องนั่งก่อน ครับผมฝากซอยกดไลค์กดแชร์ให้หลวงพี่นะฮะ เดี๋ยวกับ EP ต่อไปนี่เจอกันที่กลุ่มปิดเด้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนำด้วยครับ เดี๋ยวสิบอกอีกทีนึงสำหรับ ท่านที่เข้ามาใหม่เด้อ อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้หลวงพี่มาบอกบุญนะครับผมมาเป็นสะพานบุญให้โยมแม่ๆนะ เนื่องจากทางวัดบ้านเกิดของหลวงพี่นะครับขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางภาษาบ้านเฮาเนี่ยเนาะภาษากลาง ได้รับมอบหมายจากทางคณะสงฆ์ทางอำเภอนะครับให้วัดเด่นราษฎร์ก็คือวัดบ้านเกิดของหลวงพี่เองเป็นสถานที่จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2568 ในวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคมนี้ นะครับในกรณี ในการนี้จะได้มีการทอดผ้าป่า หนึ่งคือทอดผ้าป่าเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการศึกษาของศูนย์การเรียนนักธรรมประจำปีอำเภอหนองฮี นะครับผมดังนั้นทางวัดบ้านเกิดของสกายหรือวัดดงเด่นราชนะครับจึงได้ขอ บอกมายังท่านผู้ใจบุญนะครับคือโยมแม่แม่ FC นะครับผม ตอนนี้หลวงพี่ก็ได้ทำการเป็นสะพานบุญมาบอกบุญให้แม่แม่ FC ได้ทราบนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะร่วมบุญร่วมเป็นเจ้าภาพถวายค่าภัตตาหารเพลพระสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ150รูปที่จะมาร่วมกันทำสังฆกรรมร่วมกันฟัง พระปาติโมกข์ โอ้ยจดใจกันว่าได้พี่น้อง นะครับ ตอนนี้มาบอกบุญนะครับ บอกบุญให้โยมทราบนะครับ ผ่านบริการนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวหลวงพี่สิอัดคลิปอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้ก็มาไลฟ์สดบอกบุญแล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศ เพราะว่าพอตอนอัดคลิปแบบมันสิบ่ได้เห็นจังซี่ครับ หลวงพี่เพิ่งทาสีแล้วครับ ทาสีแล้ว ทาสีอยู่กำแพงปูนอยู่ทางปูน ตากแดดมักมือนะครับ จอยลง โอ้คือบ่ได้อ่านคอมเมนต์ไปขอโทษนำเด้อ หลวงพี่ สาธุ สาธุครับ นะครับ นี่เป็นวัดบ้านหลวงพี่ ผู้ใดอยากทำบุญก็สามารถที่ปักหมุดได้เลยนะครับ เดี๋ยวหลวงพี่สิ <coughs> อัดเป็นคลิปบอกบุญขออนุญาต แจ้งทางเพจทางแม่แม่ FC นะครับทางโยมแม่แม่ FC นะครับผมสำหรับแจ้งทุกท่านแล้วก็ฝากผู้ใด กดฝากทุกคนกดไลค์ <coughs> เสียงหลวงพี่กับบ่มีเทศเสียงแห้งโพด หลวงพี่ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญเพื่อเป็นบอกบุญต่อให้ พี่น้องนะครับ ให้ทุกท่านที่ใจบุญนะครับ ร่วมทำบุญ กับ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ 150 รูปนะครับ ที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้ โยมเด้อฝากให้หลวงพี่นะวัดบ้านเกิดหลวงพี่ เป็นครั้งแรกนะครับจะมีคณะผ้าป่านะครับ วันเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับผม พี่ได้เป็นเจ้าภาพ พระสกายซึกมือใด เดี๋ยวรอรุ่น EP นี่เลยครับ อยู่วันที่ 13 จะได้เจอหรือไม่ วันที่ 13 จะได้เจอว่าโอ้หลวงพี่ขึ้นเลยอะ จีวรกับ นี่ ให้หลวงพี่สิย่างนะครับเดี๋ยวหลวงพี่สิได้อัดคลิป นะครับ แจ้งทางเพจอีกทีนึงโอ้ยหลวงพี่ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตแต่งตัวบ่เหมาะสมเด้อ ขอฮ้อนอีหลี จิว มันฮ้อนครับ โยมครับ สาธุ เดี๋ยวหลวงพี่สิอัดเป็นคลิปเด้อโยมหลวงพี่สิอัดเป็นคลิปดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็คนเบิ่งบ่หลาย นะ มาบอกบุญซื่อๆ สั่นเด้อโยมเด้อเจริญ